ด้วยอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย
จุดเทียนแล้วกุมภานะครับ นายกสำหรับตีกองนะครับจุดเทียนธรรมะนะครับที่เรียกกระโบด เทียนที่นะครับจุดเทียนข้าวพระเจ้าเมืองผู้ใหญ่กำนันธรรมดา จุดเทียนที่ผู้ใหญ่ธรรมดา นี่คือ เป็นตัวบอกเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากอะไรได้บุญได้กุศลอะไรนะ ได้บุญมันรู้สึกสุขใจกับทุกคนพวกเลยไปหน้านะครับสวยที่สุดคุณ หน้าเตะกับความเหมือนนะพวกเลย เรียบร้อยยังพี่ทิศเรียบร้อยนะ
พิธีศาสตร์สิ่งที่ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไปนั้น เป็นการแสดงออกซึ่งคุณธรรมคือเตือนจิตให้บูชาท่านผู้มีพระคุณ และเป็นการทำบุญเก็บไว้ เป็นเสบียงหล่อเลี้ยงชีวิต อันเป็นกิจที่ควรแก่การยกย่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ญาติโยมทั้งหลายผู้มีจิตกตัญญูทุกท่าน ได้มาพร้อมใจกันอยู่ณธรรมสถานที่นี้ การบำเพ็ญกุศลเนื่องด้วยการอุทิศแล้ว ขอจงได้รับทราบและอนุโมทนาให้เจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ และบุญบารมีของหลวงพ่อลอย บุญกุศลคุณงามความดีและความมีน้ำใจ ที่สาธุชนผู้มีน้ำใจวิสัชนาพระธรรมเทศนา ตามการนิยมสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอ
ยอด
อัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเร ทปัจจโยปัจจาชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกามปัจจโย กปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยปโยตปัจจโย อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข ทิโยวิวาชันตุสาภโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะโยจาตารโอธรรมาวาตันติอายุวันโนสุขังภาลัง
นะครับเจ็ดกิโลนะครับยกได้ด้วย
ไม่ต้องเอาออกก็ได้พาไปทับเขาหัวมันไม่รู้เรื่องนี่เออเอาไปตา เอาข้อปนั้นแล้วพาไปเจ็บตาตับเขาหัวดอกไม้โทษเทียนเนี่ยเอาไปตา
มีมีมีนะครับที่อยู่เรามาจากนู้นเลยนะครับ